น้ำก่อน
โอเคเอาไป
ที่ขึ้น
ลุงฝนจะไปไหนอ่ะ
อ๋อไปเล่นน้ำครับไปเล่น
โอ้
ลงไม่ลง
อันนี้เหรอ
ลงให้แล้วตัวใหญ่ๆเลย
แค่นิดหน่อยนิดหน่อยพอ ไหนข้างหน้าข้างหลังอ่ะ
ไอ้ผมนั่งไหนไอ้นั่งด้วยกัน
นี่นี่
ผมนั่งนั่งท้ายกลางเลย อยู่ริมน้ำนี้เนาะไม่ต้องไปทำมาหาแดด นั่งตกปลา
ทำอะไรอยู่
น้อง
ที่ยึด เฮ้ยนุ้ยถ่ายยัง ถ่ายถ่ายสวยๆไรเค้นขึ้นน่ะเฮ้ยสวยว่ะไอ้เนี่ยแม้ถ้าขโมยปลูกบ้านแล้วสวยเลยน่ะ เขาห้ามเก็บไปใช่ไหม สาให้ลมสาให้หมอก ว้าย ไอ้อ้าวดูหน่อยเนี่ยลุง ตอนนี้ก็มาจอดรอดูแดดออกสายลุงลุงเริ่มบอกแล้ว อ่าลุงเริ่มออกแล้วนั่นนั่นสายลุงข้างล่างอ่ะ ออกแล้วออกแล้วลุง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  สายลุงเริ่มมาแล้ว สายลุงเริ่มมาแล้วครับ แดดออกแล้ว นะสายลุงมาใช่ไหม วันถือแป๊บนึง นะ ถ่ายสายลุงหน่อยสายลุงมาแล้ว อ่าสายลุงเริ่มมาแล้วครับ โอเค สวีลุงมาแล้วนู่น ตอนนี้ลงมาแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ลงเรือแล้ว ดูครับนักท่องเที่ยววันนี้เยอะมาก เยอะมากเลย ดูเยอะมาก ลงเริ่มออกแล้ว ไม่ไม่เดี๋ยวเราต้องลงมาอีกป่ะ โอ้ก็ใส่เบอร์ชูชีพอะ เฮ้ย อร่อยไหม
เอแบงได้
วันแล้วสามชิ้น
อืม
ไม่มาไม่รู้นะมีอย่างนี้ด้วย
อร่อย
หากินยากอยู่ในบ้านเฮาก็ได้
วันนี้อาจจะมีลุ้น
ดิวไว้นะดิวไว้อยู่นี่
อร่อย เดี๋ยวไอ้คนพาย มือไม่ต้องจิ้มหรอกถ้าจิ้มแล้วเสียรสชาติ
เนี่ย
จิ้มแล้วเสียรสชาติจริง
ข้าวเหนียวกล้วยก็อร่อย หวานหวานกล้วย
อืม
ใส่มันน้ำเนี่ย
เหรอ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อืมโอเค อันนี้ร้านขายนะร้านเซเว่น โอ้โหมีหมูด้วย เห็นไหม
อย่าลืมไปด้วยนะ บ่อน้ำร้อน ต้องไปลวกไข่ด้วยหน่อย
เนี่ยผมปวดเข่าเนี่ยผมจะไปแช่เข่าหน่อย
ลงลงไปเลยครับผม
ลงได้ใช่ไหม โทษนะ ร้อนไหมโอ้ยโอ้ยโอ้โหห้องเลยอะ ฮะ ใช่ เนี่ย
ผู้ใหญ่หนีเที่ยวผมไม่สกรีนน่าดูเลย
เหรอ
ผมไม่ถ่ายรูปคู่กับเด็กอะกลัวพี่นกเอาลงไป ใน ยูทูบ
เออไม่ลงไม่ลงผมรู้
ผู้ใหญ่หนีเที่ยวเสร็จเดี๋ยวเมียก็
อ๋อ
เมียบอกเอ๊ะนี่สวนทุเรียนเข้าไปดูหน่อย หัวชิดกับเด็กเลยถ่ายรูป
เฮ้ยจริงอ่ะอันนี้ผม
ไปงานศพผมได้เลยนะ
งั้นมา
มีไข่ของได้นะ
นี่ นี่บีบแซงผมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราจะเข้าน้ำก่อนนะ
ผมเข้าแล้ว
ในน้ำในน้ำผมจะลงน้ำแล้ว จะได้มากเลยนะขอสักหน่อยเลย
ตู้มเลย
ผมผมตะนะครับจากบุญทองแคมปิ้ง
นี่
Channel วันนี้เรามาล่องแก่งกันที่ อุ้มผางนะครับ
จังหวัด
เพื่อล่องไปสู่ทีลอซู
โอ้ สวยไหมครับ
เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน
โอเค
ผมจะไม่บอกตอนนี้
สาวเดนมาร์กสวยครับ
เอา
เออ
ไอคนมนุษย์เงินเดือนมนุษย์เงินเดือนใส่อะไรใส่ใส่คอส
ผมไม่เครียด
คือเราแบบมันสบายๆไงมันไม่ต้องไปซีเรียสกับอุปกรณ์ accessory ไม่ต้อง
สวยสวย
โอ้โหแดดแดดก็ร้อน
สาวสวยอ่ะพูดไง พูดว่า
พี่หมีก็มา
ไอ้น้องสาวสวยพูดว่าไงนะ
เกียดขามันหักอ่ะ
จะจีบสาวอ่ะน้องสวยจัง
เดี๋ยวทำให้ถือถือได้อยู่
พูดว่า
เออวันลืม
พูดว่า โอ้ยเนาะกลัวกูแย่งไงวะ
โซบิตี้ฟูแล้วบอกเงี้ยฮาเลยนะ
เออลุงไม่จีบหรอกนะ
ขับบิ๊กเบล
ให้บิ๊กแบ๊วนะลุงนะลุงชื่ออะไรนะลืมละ
มีมีมีอยู่สองคนกับบิ๊กเบล
ลุงชื่ออะไรนะลืมละ
เอามาแล้วแล้วบีแบล
บิ๊กเบล
แกก็มีคำพูดเนาะ
เออ
เดี๋ยวหาเขาเพิ่มน่ารักน่ารักดีอ่ะ
มันติแกฮาคนนี้นะแกแก่แล้วเราแกเราแก่ไปแล้ว
เออ แกเป็นคนฮานั่นน่ะฮา
ตอนนี้แกจะมาขายไอ้หมอ
สองป๋องสองป๋องอาลุงมา
เออผมขี่บิ๊กเบลนะ
อย่าโยนนะไม่เอานะเดี๋ยวตกแหมบิ๊กแบ๊วมานี่เลยบิ๊กแบ๊วมานี่
กี่บิ๊กแบ๊วกี่บิ๊กแบ๊ว
แสลงใจ
ขี่บิ๊กเบล
ชอบชอบ
ผมชอบมากเลยบิ๊กเบล
ไม่เจอเสียเลยไม่น่าไม่น่าขึ้นเซเว่นเลยว่ะ
คิดได้ไงวะ
ต่างคนต่างถ่ายเว้ย
ฮะไม่น่าขึ้นเซเว่นเลยเจอบิ๊กแบ๊วเข้าไป
ลุงขวดบอกพี่เซเว่นอยู่ไหนว่าจะซื้อเบียร์เติมนี่แหละเซเว่น
ไอ้จริงนะผม ผม
จันดินไม่ได้อยู่บนผาโอ้ไม่ได้อยู่บนผาโอ้จันดินไม่ได้จันผา
เนี่ยจะทางของแท้เลย
เนี่ยจันผา เห็นไหมต้นไม้จันผา
กูว่าน้องเนี่ยมันจะรอดไหมวันเนี้ย
ไม่รอดอะ
รอดเลยให้ตาย
โอเคเลยมาแล้ว
ปล่อยไปก่อน
กูเรามาตามตามซอกหิน
อ่าไอ้ด้านนู้นจะเป็นหน้าผานะครับอ่านักท่องเที่ยวนะครับ มาที่มาจากเมืองจีนนะชิงเฉาเฉาหวายชู
อะไรเนี่ย
มีมีไงเดี๋ยวอ่า พวกท่านนะเรียนมนุษย์กบใช่ไหม
น้ำตลอดนะ
หน่วยซิลนะ นั่นนั่นคนกลางอ่ะคนกลางเห็นไหม ผู้ฝึกผู้ฝึกซิล
นอนจริงเนี่ยนอนแล้วเงียบเลย เรียบร้อยแล้ว
อันนู้นจันผานะครับ จันผาเต็มเลย
นี่จะสีเข้ามา
ถ่ายบ่ได้เลย
น้ำเปล่าเขาไม่ได้มาแค่ถือให้ ล่องลอยมัน
ใช่ไหมสิ้นสุดการล่องแพตอนนี้การล่องรถตัว ถ่ายวิดีโอเล่นดีกว่า เอาไปลงคลิปสั้นๆแล้วกัน
ไอ้คนที่ฟ้องอะไรเสือดำนั่นก็ไปอยู่นั่นอยู่ดงหลวงห้วยตะเปิก
เหรอ
ตอนนี้น่ะ
รถรถเด้งใช่ไหม
โดดเด่นไปอยู่นู่น
มาบอกแล้ว
เรื่องอะไรไม่ได้เรื่องคนรวย
แต่แต่แก
อืม ไปไหนกันครับนะ นุ่มๆ น้ำตกทีลอกู ก้มหน้าก้มตา
ก็ดีอยู่นะ
เออนะถ่ายเล่นได้ ไม่ลื่นนะไม่ลื่น
ไม่ลื่นอ่ะ
ไม่ลื่นยืนยืนให้คงไม่มี
นี่มันยังไฟยังไม่หมดอีกไอ้ถ่านยังไม่หมด
อย่างเพราะได้ได้แบตเตอรี่อันอันตรง โอ้โหได้เหงื่อเลยว่ะ ไม่ต้องห่วงผมเล่นน้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้ว
หายสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหายคนหนึ่ง
กดคลี่
เออเอกเขารับโทรศัพท์อยู่ ไปไปห้องน้ำกันเลย
ขอเข้าห้องน้ำ
ตั้งแต่มันมา มันบอกว่าผมเดินแค่ สามร้อยห้าสิบกิโลเมตร
มันอันนั้นมันตาย
แต่มันบอกให้ผมต้องเดิน
นี่คือน้ำตกทีลอซู เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง มัน
ขี่นิดเดียว
เออ
นะ
เขามีทีมงานขี่ให้ไอคนที่ไป
เออ
survey ทางอ่ะเพื่อนผมเองที่ไปเพิ่งเขาไปทำงานอ่ะภูริใหม่อ่ะ
เหรอ อ๋อ
อ๋อที่แม่ฮ่องสอนน่ะเหรอ
ไม่ไม่พวกนี้มันมีหลายที่มันไปเที่ยวอ่ะ กับพ่อตามันกันด้วย
ไอ้ที่ไงที่พี่
ตาตาติตาอะไรน่ะใช่ไหม
พี่อะไรอ่ะ พี่พี่วัดอ่ะแกลงรูปบอกว่าไป
เออ
อันนั้นก็ถูกเมื่อกี้เพราะ
ไป
เออ
เป็นรถเกษตร
เออรถเกษตรเออ มวยโอ้นี่ทางลงอย่าง โอ้ถ้ามอไซค์นะเนี่ยลงแบบมันต้องเทโค้งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่เทต้องต้องหยอดเลยต้องหยอดลง
หยอดเดี๋ยวก็ค่อยปล่อยได้จังหวะก็แต่งตัวฟึบโอ้ โอ้ หยอดโอ้หมอ อันนี้คือการหยอดนะครับโอ้สุดยอดรถฝีมือว่ะโอ้ เออ นิ่มนิ่มแสดงว่าแหนบดี
แต่งมาหมดแล้วมั้งตอนเนี้ยนะ
นะ
แบบดีไหมเดิมๆแล้วมั้งผมแบบ
อันไหน
เออเออดีว่ะ ไอ้คันนู้นยังหัวคอนเลยเนี่ย
แต่คนนั้นนานๆมาทีนะครับ
เหรออ๋อเรารู้จังหวะแล้ว อันนี้ ทาง
ข้างหลังมีใครสลบบ้างยัง
ไม่แน่ใจ
เขาก่อนมานั่งหลังไม่ไหวเมาหนีขึ้นหน้าก่อนแล้วไม่สนละไม่สนใครแล้ว
นี่ดูข้างหน้าทางลง ทางลงทางลงทางลง สุดยอด ยอดลงทางครับ นี่คือทาง อันนี้คือวัดป่าสักวิปัสสนานะครับ อันนั้นเป็น เป็น ชื่อวัดก็คือวัด ป่าสัก วิปัสสนา